ສະບາຍດີແລ້ວກໍສະຫວັດດີພໍ່ແม่พี่น้องที่ติดตามนะครับชมส่งบุญตาบาวบ้านนอกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวบุญตาคือเก่าพี่น้องมื้อวานนี้ก็บ่าวบุญตาก็บ่ได้ออกไปไสพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหากะแล้วเฮ็ดบุญใหญ่พี่น้องเอ้ยกินหญ้ามื้อนี้ก็บ่าวบุญตาก็ออกสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ยสิมาตัดลำมันเด้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิแดดๆแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่าวบุญตาก็สิก่นพี่น้องส่วนมื้อนี้เฮาก็สิมาตัดก่อนพี่น้องลำมันได้ก็ฝากติดตามรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยเฮาสิมาเลือกลำมันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เด้อเฮาก็สิเลือกเอาลำมันโคตงอนพี่น้องแล้วก็ลำมันพันเวียดเฮาก็ยังบ่ทันได้ตัดพี่น้อง ผลงานเฮาตัดมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้นี่พี่น้องเอ้ยผลงานบ่าวบุญตาพี่น้อง มาตัดไว้ลำมันพี่น้องเอ้ยเฮาสามคนมื้อนี้แต่ผลพี่น้อง ส่วนทางพุ่นกับบ่าวบุญตายังบ่ทันได้ตัดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้ออื่นเช้าอีกพี่น้องมื้ออื่นเช้าก็บางทีเฮาตัดบางทีเฮาก็สิกวนมันพี่น้องเอ้ยส่วนทางพุ่นก็แม่นหมดพี่น้องเอ้ยมันของบ่าวบุญตาพี่น้องอยู่ทางพุ่นกับบ่าวบุญตาขุดเอาอันนี้พี่น้องพอส่วนตัวนี้บ่าวบุญตาเบิกพี่น้องเอ้ยปีกายนี่พี่น้องลาบพี่น้อง
โถมันถมขากล้วยมาก ติ๊กตักเนี่ยบ่ดูหนักกูโมมาห้ามกันนานมากเลย จับประเอาจะสม
หมูใส่สามสิบล้าน
อ่านอ่านมาลองดาเจ้าค่ะ จักจัก เริ่มไปขับไอ้บากระจังอันปากกระจังอันนับแต่เรื่องแห่งจาละเพื่อไปเลยเบิ่งกระเกือบไพ่
เห็นสมมักตัวแห่พี่น้องเอ้ย
เพิ่มแล้วก็คอยไทยนาลงนาแสง
แซ่บได้พี่น้อง
ตับเอาหอกรับใช่เอาหอกปลาหมึกอะไรก็ประกาศนอนจ้ะดอกมาอุ้ย
มื้อนี้ผลงานเฮาสี่คนก็ได้ส่ำนี้เลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่าวตากาเอามือละมันก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อเช้ามื้ออื่นบ่าวตากาสิก่อนเด้พี่น้อง เพราะว่าปะอยู่นี่บ่ได้พี่น้องเอ้ยลำมัน ก็เลยบ่าวบุญตากะตัดไว้กับมือไว้เลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิกลับเพื่อนก่อนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาพังลาวและพี่น้องเฮาอยู่พังไทย หรือว่าพี่น้องเฮาอยู่ต่างประเทศ ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยช่องบุญตาบ่าวบ้านนอก คลิปหน้ามาเจอกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย.